สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วิดีโอนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ดาวพฤหัสย้ายวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ไม่ว่าศาสตร์ใดๆก็รับชมรับฟังได้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ช่วงนี้นะคะ น่าจะมีเกณฑ์บางอย่างเกี่ยวกับการทางไกลระยะทางนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ คุณจะมีชื่อเสียง ชื่อเสียงระบือไกลมาก ถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ออกสื่อ คุณจะมีชื่อเสียงนะ คุณจะมีที่รู้จักนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการโตขึ้นกว้างขึ้นนะคะ คุณจะมองถึง บางสิ่งบางอย่างที่แบบเติบโตกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น ชื่อเสียงที่มากขึ้น บ้านที่โตขึ้นเลยทีเดียวนะคะ เออ ความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีบอกอะไรเกี่ยวกับความรักหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูต่อไป ไพ่ใบที่สอง อื้อหือ พันบุญจากนางมโนรานะคะ เหมือนมีบ่วงหรือมีบางอย่างที่ติดขัดนะคะ หรือว่าเป็นความรักนะคะ มันจะเป็นความรักที่แบบคนเก่าย้อนกลับมา หรือความรักที่ยังยืดเยื้ออยู่นะ ช่วงนี้การเงินระมัดระวังด้วยนะคะ จริงๆมีเกณฑ์เดินทางนะ โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ย จะนำเงินมาให้คุณหรือติดต่อต่างประเทศจะนำเงินมาให้คุณนะคะ ไพ่ใบที่สาม กามเทพนะคะ กามเทพสื่อรักนะคะ ถ้าเราจะพูดถึงความรัก กามเทพสื่อรัก เกี่ยวกับความรักที่แบบติดตาต้องใจ การตกหลุมรักนะคะ เป็นเกณฑ์ไปได้ว่าเกี่ยวกับรักทางไกล รักออนไลน์ รักที่มีความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุ ฐานะ เชื้อชาตินะคะ ประมาณนั้นเลย หรือต่างที่ต่างถิ่นนะคะ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ ทำไมมันต้องติดขัด ไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆน่ะนะ ก็เป็นไปได้ บ้านของคุณน่ะ จะเป็นบ้านที่แบบอบอุ่นมากนะ อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่ราชสีห์นะคะ น่าจะมีสถานการณ์บางอย่างที่นำคุณเข้าไปร่วมนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะ มีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นน่ะ เออ นะ ลองดูนะคะ เผื่อจะมีแบบ ถ้าพ่อแม่ญาติพี่น้องชวนคุณไปงานบุญใหญ่ๆ หรือไปทำพิธีอะไรใหญ่ๆอ่ะ หรืองานใหญ่ๆ ก็เข้าร่วมแล้ว มันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมาหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ต่อไปพญาครุฑกับนางกากีนะคะ โอ้โห พญาครุฑกับนางกากีเลยทีเดียวนะคะ อืม มีคนแอบหลงรักคุณหรือคุณหลงรักใครเนี่ย <laughs> เออ คือแบบแอบหลงรักเลยทีเดียวนะ อืม หรือไม่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบ ญาติมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องช่วยเหลือ มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะ อืม ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ความรักนะ โดดเด่นมากไพ่ความรักขึ้นแบบโดดเด่นจริงๆอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแบบโอ้โหตกหลุมรักแล้วคลั่งไคล้คุณมากเลยนะ หรือคุณไปตกหลุมรักหรือคลั่งไคล้ใครเลยทีเดียวแบบรักมากอ่ะ มากทีเดียวอ่ะ มากจนแบบ คือแบบ เออ มากจนไม่สนใจอะ ทุ่มเทรักหมดตัวแล้วหัวใจเลยอ่ะ ไม่คุณก็เขานะ หลังดาวพฤหัสย้ายเนี่ยออกแนวไปในทิศทางนั้นเลยอ่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ โมลา ระมัดระวังเลยนะ มันเป็นความรักที่แบบ ไม่ถูกต้องนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดั่งดาวพฤหัสย้ายอ่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์สถานการณ์บางอย่างดึงคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องให้ระมัดระวังเรื่องนี้เลยนะคะ เทพจันทร์ โอ้โห ความสับสนนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายนี่ ไพ่ออกมาออกแนวลักษณะเตือนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ระมัดระวังเนาะ ออนไลน์มาอีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นนะคะ จะประสบความสำเร็จมาก อืม ต่อไปนะคะ ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะ โอ้โห ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะ คือบอกตรงๆว่าชาวราศีพิจิกหลังดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ไพ่ความรักขึ้นโดดเด่นมาก แต่เป็นความรักที่ไม่ถูกต้องคนรอบข้างไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ก็ระมัดระวังนะ เดี๋ยวจะมีสถานการณ์หรืออะไรบางอย่าง ดึงคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความรักที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เฟดตัวออกมาหรือดึงตัวเองออกมานะ ถ้าคุณไปเจอสถานการณ์อะไรที่มันซุ่มเสี่ยงที่จะแบบไปข้องเกี่ยวความรักที่ผิดๆนะคะ อืม ประมาณนี้เลยอ่ะ โอ้โห คือแบบ อืม นะ แต่ว่าไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยเนี่ย พูดถึงครอบครัว ครอบครัวจะมีอิทธิพลกับคุณนะคะ ครอบครัว เอ่อ ให้ความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นอยู่กับครอบครัวจะดีกว่าเนาะ เออ คนโสดระมัดระวังเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ โอ้โห พระรามกับนางสีดานะคะ พระรามกับนางสีดาไพ่คู่แท้ ความรักโดดเด่นจริงๆนะ ช่วงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีพิจิกระมัดระวังนะคะ ไพ่คู่แท้ขึ้นขึ้นมา แล้วก็ไพ่รอบๆเนี่ย ถ้าพูดถึงความรักความผูกพันเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไพ่คู่แท้มาขึ้นมาก็จริง แต่ว่าความรักครั้งเนี้ย มันนำมาซึ่งความ เอ่อ เสียใจทรมานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น คนโสด หลังดาวพฤหัสย้ายถ้ามีความรักเข้ามาหรือซุ่มเสี่ยงนะคะ ระมัดระวังตัวนะ ไพ่ค่อนข้างเตือนเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ รจนากับสังทองนะคะรจนากับสังทองขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะการเสี่ยงความรักครั้งนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะโอ้คือเอาจริงก็อธิบายไปตามไพ่นะคะขอให้คุณระมัดระวังตัวในช่วงนี้รจนากับสังทองขึ้นคือความที่คุณต้องตัดสินใจความไม่แน่ใจความสับสน เอาไงดีกับความรักความสัมพันธ์นี้เพราะว่าดูท่าแล้วเนี่ยมันเป็นการหลงรักซึ่งกันและกันมันเป็นการตกหลุมรักมันเป็นการรักอ่ะเออความรักมัน มันยากที่จะตัดใจเข้าใจเลยมันทรมานเหลือเกินแต่ว่าถ้าเป็นความรักที่ต่างคนต่างโสดมันก็จะดีหรือความรักที่ถูกต้องอ่ะมันดีแต่ถ้าความรักไม่ถูกต้องก็ขอให้ออกมานะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นเกี่ยวกับความรักโดดเด่นมากชาวราศีพิจิกนะคะแต่ถ้าถามเรื่องการงานเนี่ยโดดเด่นมากให้คุณมาสนใจเรื่องการงานการเงินใช้จินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เป็นประโยชน์คุณจะสมหวังในเรื่องของการงานที่คุณคาดหวังนะคะการเงินด้วยมีการเดินทางนะคะโดดเด่นมากต่างประเทศก็โดดเด่นนะคะ ไพ่ใบที่สิบเอ็ดราหูนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องยืดเยื้อลุ่มหลงมัวเมาโอ้โห ชาวราศีพิจิกคะเอ่อไพ่ออกมาค่อนข้างไปในแนวทางเตือนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ อ่ะต่อไปไพ่สุดท้ายสรุปนะคะ เทพธิดาแมงป่องคือความตึงเครียดวิตกกังวลความหวาดระแวงนะคะก็อย่างที่บอกนะคะชาวราศีพิจิกนะคะดาวพฤหัสย้ายนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะอยู่ในคลองคองธรรมเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้มีเกณฑ์เข้าไปอยู่ใน อยู่ใน วงจรของความรักที่ไม่ถูกต้องการ การแบบเอ่อความรักที่แบบ ลุ่มหลงมัวเมาไม่แน่ไม่ ไม่มีสติในการที่ว่าเออคุณมีคู่อยู่แล้วหรือเขามีคู่อยู่แล้วหรือยังหลังอย่างไรอย่างนั้นนะคะคือแบบโลกโลกใบที่สองอะไรประมาณเนี้ยโลกใบที่สามถ้าคุณลุ่มหลงมัวเมาหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับตรงนั้นนะมันจะทำให้มีแต่ความวิตกกังวลความหวาดระแวงความเศร้าความเสียใจนะคะก็ช่วงนี้นะคะขอให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมโดยเฉพาะศีลข้อสามนะคะประมาณนั้นเลยถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จนะคะมีแสงสว่างนำทางนะคะจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ชาวราศีพิจิกหลังดาวพฤหัสย้ายนะคะความรักที่ผิดผิดความรักที่ไม่ดีหลังจากนี้ไปถ้าคุณปล่อยวางได้คุณ เอ่อ ถือศีลคุณถือศีลคุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรมปล่อยวางกับความรักที่ไม่ถูกต้องและชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จการเริ่มต้นชีวิตใหม่การออกเดินทางด้วยแสงสว่างนำทางและประสบความสำเร็จนะคะก็และนี่คือหลังดาวพฤหัสย้ายนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ